สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ พบกับครูแป้งนะในรายวิชาภาษาไทยใช่ไหมเสียงครูแปลกไหม แปลกเพราะว่าคุณครูมาอ่านตอนเช้านะคะ เนื่องจากว่าคุณภาพเน็ตคุณครูอ่ะ ไม่ค่อยจะดีคุณครูก็จะบ่นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็คุณครูก็จะแก้ปัญหาไปตามเคสตามเคสไปนะคะ ชั่วโมงที่แล้วอ่ะคุณครูต้องขออภัยที เพราะว่าด้วยความที่เน็ตคุณครูไม่เสถียรน่ะคุณครูก็เลย เหมือนกับคุณครูอัปโหลดผิดอะนะคะ แล้วคุณครูก็แก้ไขให้ไปแล้ว แล้วก็คลิปที่เรารู้สึกว่าเรื่องคำวิเศษน่ะเขาพูดจบพอดี คือมันพอดีเกินไปมันไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นการทบทวนใช่ไหม เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะพูดถึงคำวิเศษนิดนึง แล้วก็หลังจากนี้ไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนตามงานสำหรับคนที่งานยังไม่เสร็จ คือมันก็จะมีบางคนที่ส่งบ้างไม่ส่งบ้างใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูมีรายชื่ออยู่เนาะแล้วก็ส่วนงานไหนที่คุณครูเก็บคะแนนนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะแจ้งให้นักเรียนตามงานนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ เพิ่งจะเข้ามาหลังๆ แต่ว่ายังตามงานได้ไม่หมดนะ เดี๋ยวงานไหนที่คุณครูเก็บเป็นคะแนนเนี่ยคุณครูก็จะบอกให้นักเรียนตามนะคะ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงคำวิเศษก่อนเมื่อ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้เรียนกับคุณครู ฝนหรือคุณครูอะไรนะ นะคุณครูก็อธิบายไปแล้วบ้างคำวิเศษนะคะ เอาไว้ขยายคำให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 60 นะ อ่ะเปิดหนังสือไปที่หน้า 60 ค่ะ คำวิเศษเอาไว้ขยายคำจำให้แม่น เอาไว้ขยายคำอะไรบ้างนะคะ ขยายได้หมดนะคะคำนามสรรพนามกริยา หรือแม้กระทั่งคำวิเศษด้วยกันเองนะคะ มี 10 ชนิดนะ เดี๋ยวก่อน คือวิเศษชนิดที่1เนี่ย เราจะเรียกมันว่า ลักษณะวิเศษนะคะ ลักษณะวิเศษแล้วก็คำกาลวิเศษก็คือวิเศษบอกเวลา วิเศษบอกสถานที่ก็คือสถานันวิเศษนะคะ วิเศษบอกจำนวน เรียกว่าประมาณวิเศษนะคะ วิเศษบอกชี้เฉพาะเป็นนิยมวิเศษนะคะ แล้วก็ปฏิเสธวิเศษ ปฏิญชยาวิเศษ นะคะ มีนิยมวิเศษก็จะมีอนิยมวิเศษนะคะปฤจฉาวิเศษก็คือวิเศษที่แสดงคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือประพันธวิเศษนะคะมาดูว่าลักษณะวิเศษเนี่ยเป็นวิเศษที่บอกอาการเดี๋ยวนะ วิเศษบอกอาการมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง นะคะ ก็คือจะบอกลักษณะต่างๆ เช่น สีนะคะ ชนิด ขนาด รูปร่าง กลิ่น รส ความรู้สึกต่างๆนะคะ เช่นครู ในประโยคบอกว่า กระเป๋า โทรศัพท์มือถืออยู่ในกระเป๋าสีดำนะคะคำว่าสีดำเนี่ยเป็นคำวิเศษที่เป็นลักษณะวิเศษนะคะ เพื่อขยายคำนาม กระเป๋าสะพายกระเป๋าสะพายเนี่ยเป็นคำนามนะคะคำว่าสีดำเป็นคำวิเศษ ชนิด ลักษณะวิเศษนะคะ เพื่อมาขยายคำว่ากระเป๋าสะพายนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่2แก้วน้ำใบใหญ่มีความจุมากกว่าแก้วน้ำใบเล็ก ทีนี้ที่บอกลักษณะมีอะไรคะ มีคำว่าใบใหญ่ขยายคำว่าแก้วน้ำนะคะ มีคำว่าใบเล็กก็มาขยายคำว่าแก้วน้ำที่เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ อันนี้คือลักษณะของคำวิเศษประเภทที่1ลักษณะวิเศษที่บอกลักษณะอาการชนิดสีกลิ่นรูปทรงรสนะคะ ต่อไปคำวิเศษประเภทที่2เรียกว่ากาลวิเศษก็คือวิเศษที่บอกเวลานะคะ เช่นเวลาเช้าสายบ่ายเย็น วันนี้เมื่อวานปัจจุบันอดีตอนาคตนะคะคำพวกนี้คำวิเศษที่บอกพวกนี้ก็คือเอาไว้ขยายเหมือนกันแต่ชนิดของมันคือกาลวิเศษนะคะ เช่นเมื่อวานฉันตื่นสาย เมื่อวานฉันตื่นสายคำว่าเมื่อวานเนี่ยขยายคำสรรพนามนะคะ คือขยายคำว่าฉันเป็นวิเศษที่บอกกาลวิเศษคำว่าสายก็มาขยายคำว่าตื่นก็คือขยายคำกริยาเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปให้เร็วต่อไป คำวิเศษประเภทที่3ก็คือสถานวิเศษหรือสถานที่วิเศษนะคะหรือจะอ่านว่าสถานะวิเศษหรือสถานวิเศษก็ได้นะคะนักเรียนหมายถึงคำวิเศษที่บอกสถานที่นะคะเช่นเหนือใต้ออกกลางตกซ้ายขวาบนล่างนะคะเป็นต้นเช่นคำว่าบ้านฉันอยู่ใกล้โรงเรียนคำว่าใกล้เป็นคำวิเศษนะคะมาขยายคำว่า บ้านฉันอยู่ก็คือขยายคำนามนะคะขยายคำนามนั่นเองนะคะ แมวอยู่ใต้โต๊ะคำว่าใต้โต๊ะเป็นคำวิเศษมาขยายคำว่าแมวนอนอยู่ใต้โต๊ะนะจ๊ะ ประเภทที่4เรียกว่าประมาณวิเศษคือคำวิเศษที่บอกจำนวนหรือปริมาณเช่นตัวเลขนะคะมากน้อยหลายเยอะๆเป็นต้นนะคะอาจจะเป็นตัวเลขก็ได้นะคำนี้เช่นครูยกตัวอย่างน้องได้เงินไปโรงเรียนวันละ50 บาทคำว่า50 บาทเนี่ยไอตัวเนี้ยนะคะ เป็นคำวิเศษที่บอกปริมาณหรือว่าบอกประมาณนะคะสมชายงีบหลับในห้องเรียนอยู่บ่อยๆคำว่าบ่อยๆนะคะเป็นคำวิเศษที่บอกปริมาณนะคะ ต่อไปปฏิเสธวิเศษนะคะวิเศษประเภทนี้เป็นคำวิเศษที่เอาไว้ขยายแสดงถึงความปฏิเสธนะคะเช่นไม่ไม่ใช่ไม่ให้ไม่ได้เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าเขาไม่ได้ชอบพอกับฉันคำว่าไม่ได้เป็นคำวิเศษประเภทปฏิเสธวิเศษนะคะ ต่อไป ปฏิญชยาวิเศษก็คือหมายถึงเมื่อมีปฏิเสธก็ต้องมีตอบรับใช่ไหมปฏิญชยาวิเศษก็จะเอาไว้ตอบรับก็คือคำวิเศษที่ใช้ตอบรับแสดงการขานรับเช่นใช่ครับค่ะเป็นต้นรับทราบค่ะเป็นต้นนะคะเช่นรับทราบครับผมจะทำตามคำสั่งเดียวนี้คำว่ารับทราบครับเป็นคำวิเศษนะจ๊ะเอาไว้ขยายคำนามสรรพนามหรือคำวิเศษด้วยกันเองก็ได้นะคะจะอยู่ข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลังประโยคก็ได้นะคะปฏิญชยาวิเศษเป็นคำวิเศษที่เอาไว้ขานรับนั่นเองนะคะ มาจ้ะ ต่อไปคำวิเศษประเภทที่7ก็คือนิยมวิเศษเป็นคำวิเศษชี้เฉพาะนะจ๊ะเช่นนั่นนี่โน่นนะคะ เช่นที่นั่นขายของที่เธออยากได้คำว่าที่นั่นเป็นนิยมวิเศษจ้าเอาไว้ขยายคำเหมือนกันคำวิเศษทุกชนิดเอาไว้ขยายคำนะคะเมื่อมีนิยมก็ต้องมีอนิยมแปลว่าไม่ใช่ไหมอนิยมวิเศษเป็นคำวิเศษที่ไม่ชี้เฉพาะเช่นใครที่ไหนอะไรเมื่อไหร่เป็นต้นนะคะ เช่นประโยคที่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็เรื่องของเขาคำว่าที่ไหนเป็นอนิยมวิเศษจ้า ต่อไปคำวิเศษประเภทที่9ปฤจฉาวิเศษปฤจฉาก็คือคำถามใช่ไหมเช่นปฤจฉาวิสัชนานักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะคะปฤจฉาวิเศษหมายถึงคำวิเศษที่แสดงคำถามและความสงสัยเช่นอะไรอย่างไรทำไมเมื่อไหร่เท่าไหร่เป็นต้นนะคะเช่นโน้ตบุ๊กครูแป้งซื้อมาราคาเท่าไหร่ นะคำว่าเท่าไหร่เป็นคำวิเศษประเภทปฤจฉาวิเศษนั่นเองต่อไปวิเศษประเภทสุดท้ายก็คือประพันธวิเศษค่ะหมายถึงคำวิเศษที่ใช้เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกันเช่นมักจะมีคำว่าที่คำว่าซึ่งคำว่าอันคำว่าเพื่อให้เป็นต้นนะคะเช่นประโยคที่ว่าคุณพ่อปลูกต้นไม้เพื่อให้มีร่มเงาในบริเวณบ้าน คำว่าเพื่อให้เป็นคำวิเศษนะจ๊ะ ที่ใช้เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความหมายที่เกี่ยวข้องกันนั่นเอง ครูจะจบเรื่องคำวิเศษแล้ว ครูจะจบเรื่องคำวิเศษแล้วนะคะต่อไปคุณครูจะบอกหัวข้อที่จะให้นักเรียนตามงานนะคะลูก งานที่คุณครูเก็บคะแนนค่ะเป็นเรื่องชนิดของคำนี่แหละนะคะคำนามคำสรรพนามกริยาวิเศษงานอยู่ตรงไหนงานอยู่ในแบบฝึกหัดค่ะเรื่องชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าไหนดี หน้าสัก49นะเริ่มต้นเลยนะคะ เป็นงานจะเป็นงานที่คุณครูสั่งว่านักเรียนคะให้ทำแบบฝึกหัดหน้านั้นหน้านี้นะคะเอามาเลยจ้านะคะตั้งแต่คำนามใช้เรียกชื่อนะคะคำสรรพนามใช้เรียกแทนนะคะคำกริยาสื่ออาการคำวิเศษขยายคำจำให้แม่นนะคะอันนี้คืองานที่คุณครูเก็บคะแนนนะคะลูกขอให้นักเรียนตามงานด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่2ที่ครูเก็บคะแนนก็จะเป็นเรื่องประโยคค่ะแต่งประโยคถูกต้องตามหลักภาษาประโยค2ส่วน3ส่วนนะคะแบบฝึกหัดเรื่องประโยค เดี๋ยวนะ เรื่องประโยคจะอยู่ที่หน้าไหนเดี๋ยวครูดูก่อน อยู่ที่หน้า 76 นะคะลูกภาษาไทยน่าเรียนฝึกเขียนด้วยประโยคนะคะ อันนี้ให้นักเรียนตามสำหรับใครที่ยังไม่ส่งสำหรับใครส่งแล้วคุณครูเก็บคะแนนแล้วนะคะ ต่อไปอีกงานหนึ่งที่คุณครูเก็บคะแนนก็คือ กลอนสี่และคำขวัญค่ะ แต่ว่าคุณครูรู้สึกว่าหน่วยนี้นักเรียนส่งงานมาค่อนข้างที่จะเกือบ 100% เลยแหละนะ ใครยังไม่ส่งให้ตามนะคะลูก กลอนสี่และคำขวัญนะคะ กลอนสี่และคำขวัญจะอยู่ที่หน้า 82 จ้าคำขวัญจะอยู่ที่หน้า 88 ค่ะนักเรียน ถ้ามันจะคลาดเคลื่อนก็จะไม่เกินนี้นะคะสำหรับแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ต่อไปที่คุณครูเก็บคะแนนก็คือ การเขียนย่อความค่ะจากเรื่องสั้นๆ การเขียนย่อความเนี่ยจะอยู่ที่หน้า 133 ค่ะ แล้วก็การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ ต่อไปหน่วยที่คุณครูเก็บคะแนนก็คือ จะเป็นเรื่องเพลงพื้นบ้านนะคะ เพลงพื้นบ้านจะอยู่ที่หน้า 210 ค่ะ จะอยู่ที่หน้า 210 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นักเรียนสามารถรีหรือกรอกลับมาฟังหน่วยที่คุณครูใช้เก็บคะแนนได้นะคะว่าคุณครูเก็บคะแนนเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ตามงานนะคะ จากนี้ไปคุณครู สัญญาณขาดหายไป สัญญาณขาดหายไปไม่แน่ใจว่าอัดต่อเนื่องได้หรือเปล่านะคะลูก ก็เป็นว่าจากนี้ไปให้นักเรียนตามงานนะคะ ตามงานตามหัวข้อที่คุณครูบอกเลยนะคะ ใครที่ฟังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ นักเรียนสามารถที่จะกรอกลับมาฟังได้อีกนะ นักเรียนก็ตามงานตามนั้น แล้วจากนี้คุณครูก็จะให้ตามงานเรื่อยๆนะคะ ใครที่งานยังไม่เสร็จก็รบกวนตามด้วยนะ แล้วก็รอฟังข่าวคราวจากคุณครูที่จะแจ้งเสมอผ่านคลิปค่ะสำหรับวันนี้คุณครูพอแค่นี้ก่อนรู้สึกว่าเน็ตครูจะไปทางเขาอีกแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ